ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າມື້ວັນທີ22พี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อใส่บาตรและก็ทอดกฐินอยู่ที่วัดโนนคู้พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ตื่นสายเนาะแล้วก็เลยมาสายพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังสิย่อขันข้าวใส่บาตรอยู่พี่น้อง <laughs> ไปเฮาก็สิเข้าไปทางในเนาะ ส่วนรายชื่อเดี๋ยวจะอ่านตามหลังเนาะพี่น้อง ไป เมื่อคืนนี้มาหลิ้นบุญเดิกเด้แล้วก็ <laughs> กลับไปเฮือนแล้วก็
เจ้ามาถามเขาว่ารู้จักอันน้อยมณีโชคว่าเจ้าบ่ได้ถ่ายรูปนำเฮาได้ถ่ายพู้นเด้
ตัดคลิป ได้ถ่ายบ่
ตอนเพิ่นเล่าเรื่องหั้นม่วนม่วน
ถ่ายเรา เออเอ้ยเมื่อก่อนติ
ยังถึงจิตของทานแห่งฝูงหมูป่าทั้งหลาย
เข้าทางในบัดนี้
ฝูงหมูป่าจัดให้ตาย หรือว่าบ่ตายพอทนลำบาก เป็นต้น
เพิ่นยัง
หมูไก่งอควายปูปลาเป็นเข้า ขอให้พ้นโทษโทสาวินัยสัมปันโนอิติปิโสภควาเต่าของพวกขน้อย เม็ดน้อยยาวีขาวดีสะอาดเป็นเมือเมืองผ้า
มาฮอดก็ได้ใส่บาตรเลยเด้
กำลังขอให้เป็นดอกผ้า กำหนาขอให้เป็นต้นกระพึกพวกผู้ขาเลิกสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจเนิกผู้ขาเถิดอิทังบิณฑิปตังโอทานังเทมิหังภะโกโหมิตุติยัมปีอิทังบิณฑิปตังโอทานังเทมิหังภะโก
ตอนนี้น้องบุญมากำลังสิไปใส่บาตรพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแต่แม่โยดเด้อมื้อนี้มันแม่โยดบ่ได้อยู่เนาะแม่น้องนิวกับ <laughs> น้องเคยก็บ่ได้มานะมื้อนี้น้องเนยบ่สบาย
เอาป้ายก็เก็บใส่
ไอ้แก้ว
เจ๊แก้วเอ้ยแงน
สีเดียวกันได้นี่เฮามื้อนี้ สีเดียวกันเลย อ๋อนี่ก็มีแฟนคลับเนาะทางฝั่งไทยที่ว่าเพิ่นได้ ร่วมเนาะถวายบล็อกในตอนนั้นเด้พี่น้องเพิ่นก็ได้มาก่อฐานบ่อนที่ใส่บาตรนี่แหละพี่น้อง เนาะขอบคุณหลายๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นวงดนตรีเมื่อคืนนี้พี่น้องก็เพิ่นจัดอยู่นี่บ่ฮู้ว่านักร้องเมื่อหรือยังพี่น้องอ้ายน้อยมนุยโซแก้วซีเนาะนักร้องดังในตอนที่ที่เป็นเด็กน้อยว่าพุ่นน่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้จื่อหน้าเพิ่นเลยพี่น้อง <laughs> บ่ได้เห็นเพิ่นโดนโดนหน่อยเนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศในตอนเช้า
สุขังภา
หลังจากที่ใส่บาตรยาน้ำเรียบร้อยแล้วก็มีครูบาบางรูปเพิ่นก็มีธุระที่จะเดินทางไปต่อเนาะก็ได้ถวายผ้าไตรไปก่อนบางส่วนในขณะที่รอท่ากฐิน เพราะว่ากฐินนี่ก็จะมีการแห่มาจากบ้านดงคำเหมินเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตหรือว่าแถวๆวัดบ้านผากพู้นแหละพี่น้อง พอท่าประมาณจัก30นาทีเนาะกฐินก็ได้เดินทางมาฮอด
มาแล้วอย่าออกนอก
ตอนนี้กำลังแห่กฐินพี่น้อง
เพิ่นว่าให้ถอดเกิบบ่บ่ถอดก็ได้ดอกว่าเนาะ
บ่ทอดก็ได้
เออ
ตอนนี้เราก็กำลังสิแห่อ้อมซิมเนาะหรือว่าอยู่ไทยก็คือสิแม่นโบสถ์เนาะพี่น้องก็สิได้เลาะอ้อม3รอบแล้วก็จั่งขึ้นทำพิธีอยู่ในหอแจก ซา เฮว เฮว โฮ เฮว ซา โฮ ซา โอ้แก้วมีเสียงเว้ยมื้อนี้ โฮ โฮ เฮว จะพักหายใจบ่ไอ้แก้ว เฮาเราบ่เห็นเงินมาหวานเนาะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศในการแห่กฐินอยู่ที่วัดบ้านโนนคู้ในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ซึ่งก็เป็น Boun Kathina มหาสามัคคีเพื่อนำรายได้ไปสร้างเส้นทางภายในหมู่บ้านให้สำเร็จเนาะมื้อนี้คนก็บ่อยากหลายปานใดพี่น้องหลังจากที่ย่างครบ3รอบแล้วก็เข้าสู่หอแจกเพื่อทำพิธีต่อไป ทิพย์ขออนุญาตตัดบางท่อนหรือว่าบางรายการออกเพื่อว่าให้คลิปบ่ยาวจนเกินไป แล้วก็ในนี้ทิพย์ก็กำลังจะอ่านรายชื่อของแฟนคลับที่ร่วมทำบุญมาเพราะว่าให้ทางศิลวัฒน์เพิ่นอ่านแล้วเพิ่นอยากเก้อๆแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เบิ่งมาก่อนเด้พี่น้องทิพย์ก็เลยจะอ่านเอง การนั่นนี่ก็สิได้อ่านรายชื่อเจ้าภาพหรือว่ารายชื่อผู้ที่ว่าเพิ่นได้โม่ผ่านทางขน่อยมาเนาะซึ่งก็มีทั้งจากลาวจากไทยแล้วก็จากอเมริกาจากอังกฤษเนาะรายชื่อที่หนึ่งก็คือครอบครัวของขน่อยเองหรือว่าครอบครัวแม่เสิร์ชไซยาลินของครอบครัว 5,000 บาทป้าดวงจากประเทศไทย 1,000 บาท แม่นางเทซี่ทอมสันจากอเมริกา 1,790 บาท แม่พุทธวันพอทรงควันเพชรจากอเมริกา 3,580 บาท และก็อามุบ้านขอเนาะเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย 1,000 บาทหรือว่าเป็นอาของขน่อยเอง ทานประคองโคประสงค์จากประเทศไทย 500 บาท แม่เจนี่จันจากอังกฤษ 500,000 กีบวรน้องเหล่าทองสารจากประเทศไทย 1,000 บาท ทานเล็กบวกแม่สวน จากเมกา 6,940 บาท แม่อำพรโทบุตรจากประเทศไทย 500 บาท แม่ป้านนิธิวาสุขัน 100 บาท แม่วันนิดาวาสุขัน 200 บาท พอพดกู้วานนท์500 บาท แม่ตุ๊ก 100 บาท พระอาจารย์ธนกรจากสกลนคร 1,500 บาท พี่ลำไลประยูนจากประเทศไทย 1,000 บาท พี่สมานบำรุงนาม 300 บาท พระอาจารย์สมบัติคำดี 500 บาท บริษัทซานบุญไซ 300 บาท อันนี้แม่นรายชื่อจากประเทศไทย แล้วก็มียาคูบุเรียนคำพิโลเนาะที่ว่าอยู่วัดโพนงามเพิ่นก็ได้โมมา 200,000 กีบ รวมยอดทั้งหมดได้อยู่ 28,610 บาทกับ 700,000 กีบขออนุโมทนาบุญนำแฟนคลับทุกๆคนเนาะที่ว่าได้ร่วมทำบุญมา
ຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງສຽງຢາກສັ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຈັບໄມດົນ ແລ້ວກໍບວກກັບຕື່ນເຕັ້ນແດ່ ນອນໜ້ອຍແດ່ພີ່ນ້ອງ ເວລາເວົ້າກໍເລີຍຢາກເປັນເມື່ອຍໆເພຍໆແດ່ຈັກໜ່ອຍ.
โดย ลืมเนาะแล้วก็นอกจากที่ว่ามีปัจจัยมากก็ยังมีเครื่องผ้าไตเป็นจำนวนอยู่25ซุ้ม แล้วก็เครื่องสังฆทาน แล้วก็มีบาตรหนึ่งหน่วย นอกจากนี้ก็มีผุ่มกฐินเนาะจากฐานแพ้ว จากเมกาเนาะ630,000 กีบ แล้วก็มีต้นจำนวน 1,000 บาทเนาะจากหลวงปู่อยู่ที่กาฬสินธุ์
เอาอันนี้ก็เพิ่นก็เรื่องเนาะบ่เป็นหยังเนาะ เอาตอนนี้ก็ถือว่ากฐินมาจากดงกระเบิงก็ถือว่าเฮา
ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ອ່ານລາຍຊື່ເຈົ້າພາບໄປ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍໃຫ້ພອນ ແລ້ວກໍຢາດນ້ຳພີ່ນ້ອງ ຢາດນ້ຳແລ້ວກໍຈະຖວາຍສຳລັບເຄື່ອງບໍລິວານກະຖິນ ກໍຄືເປັນຜ້າໄຕອື່ນໆເນາະ.
ໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ ຜ້າກະຖິນທານກັບທັງຜ້າບັດສຽງສາບບໍລິວານທັງປວງນີ້ ເປັນຂອງແມ່ອອກຈູລີ ມາຈາກປະເທດນອກ ນາງເສີບວັດໂນນຄູ້ ພ້ອມດ້ວຍສັດທາ ຜູ້ປະກອບດ້ວຍສັດທາ ອຸດສາຫະພ້ອມພຽງກັນນຳມາຖວາຍແດ່ພິກຂຸສົງຜູ້ຢູ່ຈຳພັນສາຖ້ວນໄຕມາດໃນອາວາສນີ້ກໍແລ ຜ້າກະຖິນທານກັບທັງຜ້ານີ້ເປັນຂອງບໍລິສຸດ ເມື່ອເລື່ອນລອຍມາໂດຍນະພາອາກາດ ແລ້ວຕົກລົງໃນທີ່ປະຊຸມສົງ ບໍ່ໄດ້ຈຳເພາະເຈາະຈົງວ່າເປັນຂອງພະພິກຂຸຮູບໃດຮູບໜຶ່ງກໍບໍ່ແມ່ນ ມີພະບໍລົມພຸດທານຸຍາດໄວ້ວ່າ ໃຫ້ພະສົງທັງປວງຍອມມອບອະນຸຍາດໃຫ້ແກ່ພິກຂຸຮູບໜຶ່ງ ເພື່ອຈະນຳເຊິ່ງກະຖິນ
ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆສຳລັບຜ້າໄຕຈາກພະອາຈານທຸກທ່ານເນາະ ຈາກຝັ່ງໄທ ມື້ນີ້ກໍຖວາຍສຳລັບຄູບາອາຈານທຸກຄົນ ຫຼືວ່າທຸກຮູບກໍໄດ້ພໍກັນໝົດທຸກອົງເລີຍ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ไปเบิ่งโฮงทานพี่น้อง
ให้แก่ครูบาอาจารย์ นะโยมต่อก็ดีใจเนาะดีใจในเป็นอย่างเดียวของเรา
ทางนี้แม่นโรงทานน้ำเป๊ปซี่เนาะน้ำแดง
อยากจะเรียกญาติ จึงแม่จะได้เลย
ทางนี้แม่นโรงทานข้าวจี่
ที่ชอบ
โอ้นี่น้ำส้มเนาะ
น้ำส้มมีแต่น้ำส้ม
ข้าวจี่หวานบ่
โดย ว่า
ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะ
คันก็ติบเขาป้งไม่ทันบ่เห็น
ไป
ได้กินตัวนี้
เออวันมาได้กินตอนนั้น คุ้นๆเนาะ
ว่าคุณจังใด เบาตาย บ้านดงขมืนไปพอกันอยู่อันบ้านบาก
เอ อมีหนวดได้บ่จือแล้ว แต่ว่าเบิ่งแล้วน่าจะเป็น YouTube แต่ว่าบ่จือ
พอได้นี่ลุมหันยังอยู่หน้ามา
มาเจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สาบุญมานั่น
เดี๋ยวนี้เฮามาบุกบ้านเพิ่นเลย
แม่นเนาะ
เฮามาบุกบ้านเพิ่นเลย
อ๋อมาพร้อมเพิ่นบ่ได้กลับพร้อมเพิ่นบ่
แม่น่ะเพราะว่าหมู่บ้านเฮามาเด้
อ้าวสิกลับเพิ่นบ่
หมู่บ้านดงกระมื่น แม่นน่ะ
เขาเจ้ากลับป้าเจ้าเลยเด้นี่
แม่น
มาเมื่อจังไดบัดนี้
นี่ ที่รถ
โอ้ โรงทานนี่มาแต่ต้องคำหมื่นพู้นนะนี่
แม่น
โอ้ <laughs>
สบายดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง
เคยเจอกันอยู่วัดปานบากเนาะตอนนั้น
แม่น
งานยงยอดสฝาเนาะ
ยกยอดสภาหัวแจก
ไปทางใดคือบ่เห็น บ่เคยเห็นมาเมืองชนเนาะ
มันบ่ได้ค่อยมาเพราะว่าเฮา
ปกติไปถ่ายทางใด
กับ ฮะ
ปกติไปถ่ายทางใด
เที่ยวบ้านเฮาเนี่ย
โอ้ ไปกินข้าวกันไปกินข้าวข้างใน ขอบมกขอบใจหลาย โรงทานอยู่บ้านดงคำหมื่นเนาะขอให้เพิ่นได้บุญหลายๆเด้อ มาเฮาไปกินข้าวบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อนี่ก็แล้วแล้วเนาะ
อันนี้ก็ถือว่างานบุญกฐินเนาะ เจ้าภาพกระทาเพิ่นก็จะอำลาพาจากไปเนาะ เพิ่นต่อยอดมาอีกแล้วเนาะ
อีก20,000 กีบ
ต่อยอดกฐินมาอีกแล้วเนาะ เอา
นี่20,000 กีบ
อันนี้ก็ FC เนาะพรทิพย์เนาะเพิ่นก็ต่อยอดกฐินมาอีก ก็มีปัจจัยอยู่20,000 กีบ 10,000 กีบ 20,000 กีบแค่นี้ขอเป็นบุญเป็นกุศลเด้อเด้อว่าศรัทธาเฮามีใจกว้างหวงแหนกิจนีมีใจใสเชื่อมั่นและปั้นแป้ง
สบายดีตอนแลงๆพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ดิวกับบุญมาก็กลับลงมาวัดอีกพี่น้อง พอดีมื้อเช้านี้ ยังรวมยอดบ่ทันหมดยังอีก 1,000 บาทเนาะก็คือจากหลวงตาอำนวยอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะเด้พี่น้อง เพิ่นได้ฝากมาตั้งแต่มื้อก่อนหั้นเนาะแต่ว่าพอดีว่าเฮาบ่ทันได้รวมในนี้หั้นนะพี่น้องก็เลยแบบ เอาลงมาถวายให้เพิ่นเนาะ ก็คือแบบเงินที่เฮาถวายมื้อเช้านี้กับเงินตัวนี้เพิ่นก็สิเอาไปรวมเพื่อเฮ็ดทางต่อนั่นแหละพี่น้องก็คือทางเข้าบ้านโนนคูนี่เนาะที่ว่าเป็นทางคอนกรีต แต่ก่อนนี้อุ้ยพี่น้องถ้าแม่นยามฝนนี่ทางนี้เละแฮง <laughs> พี่น้องยังจื่อแบบตอนนั้นที่ไปเลาะบ้านตุ้มแย่บ่
แต่เฮ็ดคลิปใหม่ๆพู้นเนาะ ไปเลาะบ้านตุ้มแยทางยากยาก คือแบบเดียวกันเลยอยู่ทางบ้านโนนคู้เนาะ หลายปีมาแล้วพี่น้องที่ว่ามันเป็นแบบนี้มาตลอด โดยเฉพาะก็คือช่วงฤดูฝนนี่ลำบากแรงเนาะ เวลาเราขี่รถจักรนี่ก็แฮ่งมื่นแฮ่งยากหั้นนะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เลยแบบว่าเก็บเงินกัน แล้วก็เงินรายได้เวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหยังเพิ่นก็เอามารวม แล้วก็ได้มาก่อสร้างเส้นทางแหละพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดครึ่งซ้ำ จักฮอด 10% ของทางทั้งหมดหรือยังเนาะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนี่นะ อ้อมบ้านเลยเด้ เพิ่นสิเฮ็ดอ้อมบ้าน เพิ่นก็เฮ็ดไปทีละน้อยแหละพี่น้อง บัดนี้เราก็สิมาถวายนำเพิ่นเนาะ โดย นี่แม่นหลวงตาอำนวยจาก
อ่า
วัดเขาคุณกระทิงจากจังหวัดชุมพร เพิ่นฝากมาโมกฐินนำ พัดบ่ได้รวมยอดอันนี้เพิ่น
อ่าลืม
บ่เพิ่นฝากไว้นะอีกผู้หนึ่ง
เออ
<laughs> เพิ่นละลืมให้
อ่า
ก็เลยว่าบ่ทันได้โมนำมื้อเช้านี้ก็เลยมาโมย้อนหลัง โดย
อ่า
สาธุสาธุ
รวมยอดนำหลัง
โดย
เออคือว่าตัวนั้น20,000ป้ายเนาะ
28,000
28,000 เป็น
28,610 บ่
ตัวนี้ถือว่าเป็น 29,000
ไป 29,000 คันรวมต้นก็พอดีไป30,000กว่า
เออ เป็นเงินกีบ
โดย
ถือว่าเป็น30,000กว่าเนาะ
โดย
เออพอเป็นอันปัจจัยก็ส่งหาของเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้ที่มาอนุโมทนาต่อยอดกฐินขอให้มีความสุขกายสบายใจที่ตลอดไปนั่นเถิด
สาธุสาธุสาธุ
เกิดว่า อืม
ว่าได้ฮอดได้ถึงแล้ว
เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ
ปัจจัยของ
สาธุ
พญากระทิงเนาะ
เอาตัวนี้ใส่ยัง
ได้ฝากมานำหลัง ก็ได้รับแล้วขอให้ผลประเสริฐเลิศล้ำกฐินมหากฐินนี้จงนำตอบสนองทาน ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจอย่าพบมันเห็นเลยเห็นอันหาย สิ่งตัวละให้กายนี้สุขีสุขีเจริญเจริญอายุ
สาธุสาธุ
วันโนสุขัง
วันโนสุขัง
อา
ปาลังอาทาสิมิอากาติิ
ลัง อาต
สาธุ
เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะหากทินนาภาขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสบายใจตลอดไปสิ้นกาลนานเถิดสาธ
สาธุสาธุ
ุ ไม่อยากเห็นต้นไม้ตรงนี้
สมทบเฮ็ดทางเนาะ
เออ
พอสิได้เที่ยวทางดีแหน่
แต่เขาสั่งหินเลยได้นี่
สั่งเลยบ่
โอ้ยสั่งเลยได้สั่งหินสั่งทรายเลยได้
โอ้ <laughs> จักกิโลทั้งหมดนี่
เสียมัน ໂຕນີ້ມັນຖືກຢູ່ເທົ່າໃດ ເຮັດແລ້ວນີ້
4 เมตร 4 กิโล
สี่
ทั้งหมด4
4,000
สี่
กิโล
เมตร
โอ้ทั้งหมด
4,000 เมตรได้ละ 2,000 เมตรยัง200 แผ่น
สี่ 400 500 1,000ก็ ลักหนึ่งพุ่นได้
เออ
อันนี้บ่ทันฮอดดอกมีแต่ประมาณ200ปลายกิโลพุ่นแหละ200 ปลายอัน
โอ้ย 200ปลายเมตร
เมตร 200ปลายเมตร
<laughs> 200 ปลายกิโล
โอ้ยกลัวแล้ว 200 ปลายตั้งแต่ผู้ทาง
เออ 200 300 เพื่อสิฮอดผู้
น่าจะกลัวเด้
มัน
ฮอด
ประมาณ
กลัว
ผู้ใดไล่ใส่มันไต่ผู้ใด
300-400 โอ้ไปสอดพุ่นวะ
ไล่ใส่มันไต่ผู้ใดเออให้ฮอดมันไต่
อืม
แล้วก็ขึ้นทางเหนืออ้อมบ้าน
เด้ เออเผื่อมันฮอดตัวนั้นน่ะสี่แยกแล้วที่ว่าจะได้เฮ็ดเส้นนี้ขึ้นอีกบัดนี้
ทีนี้คือโรงเรียน
ขึ้นไปทางโรงเรียน
อ๋อ
จอดห้องเรียนแล้วที่ว่าสิเอาตัวนี้ขึ้นไปอีกจะความไปใส่บันหน่อยหั่นอีกเอาลงเส้น
ดีได้เห็นดีนำที่ว่าเรา
เออ
อืม
เฮ็ดทางเอาเองนะ
อย่างว่าเฮาจะได้ก็ขอแพ้นำญาติพี่น้องนั่นแหละแต่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าทางใดทางหนึ่งเฮาก็ขอพบ
อันนั้นได้ เงินเฮาเงินเฮา
ช่วยเหลือ นำนะผู้ทางไกล
แนมเบิ่งกล้องก็
ได้
ทางไกลเออที่มาบริจาคร่วมเส้นทางเพื่อเป็นอกุศลเพื่อแขกทางไกลไปทางอื่นเข้ามาก็ถือว่าโอ้บ้านโนนคูเฮาได้มีใบหน้าใหม่ในเส้นทางเบตงก็ถือว่าเฮาก็มีใบหน้ายิ้มแย้มเบิกบานม่วนชื่นถือว่าได้ย้อนหยังได้ย้อนพระสงฆ์องค์เจ้าอำนาจการปกครองภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งลูกๆหลานเฮาผู้ที่สอกหาเนาะหรือว่าทั้ง
ได้ <laughs> โดย แม่น
FC เพิ่นก็ได้สอกหาวิ่งเต้นเพื่อช่วยเหลือเขาสมทบทุนก่อสร้างเส้นทางที่บ่ทันสำเร็จของบ้านโนนคูเฮานี้เส้นทางเบตงนี้แต่ท่านก็ขอแผ่น้ำจิตน้ำใจขอให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าออกตนญาติโยมเมื่อทุกคนทุกคนนั่นแหละเนาะที่มีบริน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้เล็กผู้น้อยช่วยกันเนาะเพื่อหารายได้นี่แหละสมทบทุนก่อสร้างเส้นทางที่บ่ทันสำเร็จในบ้านโนนคูเฮานี้อาจารย์ขออวยชัยให้พรเมื่อทุกๆท่านจงอยู่ดีมีแรงมีความสุขกายตลอดไปสินะ
โดย สาธุ
สาธุ
เฮ็ดปริทีละน้อยเดียวมันคัก
อืม
อืม
ก็คักแล้วเนาะ
เออ
อันนั้น
จังว่าเฮา
เงิน FC อันเข้าอันห้องน้ำสูงหันมันเป็นสมุดรวมยอดมันทั้งหมดอัน34 ล้าน
อืม
บัดนี้อยู่สหรัฐอเมริกาอยู่ออสเตรเลียนางจุลีหันละซอย21 ล้าน
อยู่ 21ล้าน
โอ้
ของเฮา13 ล้านเดี๋ยวนี้ยังขาดถังน้ำ
ว่า
ทางน้ำใหญ่บ่
ยังขาด
นี่เด้ถังน้ำใหญ่ใส่อันใส่แต่ละห้องแต่ละห้อง
ทั้งเอา ทั้ง เอาทั้งแบบ
อ๋อทางแบบนี้
ตัวหนึ่งก็ได้นะตัวซีแบบหนึ่งตัวกว้างๆอะไรต่ำๆแบบ
เออ
เออ
หนึ่งฮะ
ทงทาง
เออยัง
อันนี้มันเป็นทางขี้เหงื่อเด้อนี่มันบ่แม่นทางน้ำ
เออ
เออถังน้ำมันเป็นฝาอัดดอกสี
เออ เออ
แม่น
ฟ้าหั่น
เออที่ผ่าตัวหนึ่งแบบ
ตัวใหญ่
แม่นอยู่เรือนก็ใส่แบบนั้น
นะ
เออมันตก800
อ่า
บาทบ่
อัน
หน่วย
มัน
หนึ่งบ่
หนึ่งหน่วยหนึ่ง
แต่ว่า
โอ้
สามห้องมันก็3 8 24แต่กี้มันร่วมกันกับเมื่อทั้งสงฆ์ทั้งเองแม่ค้าชาวขายทั้งแม่ย่าแม่ยิ่งมันเลยดูบ่งามก็เลย
อืม
ได้เฮ็ดอันใหม่
เฮ็ดอันใหม่ตื่มโอ้
ได้สามห้องอันนี้ได้สามห้องแล้วยังสิถมดินถมหยังอยู่
ถ้าว่า มีอันบ่อนใดบ่อนหนึ่งอยากบริจาคหรือว่า
ถังน้ำเนาะถังน้ำใส่
ก็ถังน้ำ
ทางน้ำใส่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำสามถัง
สามถัง
ก็ให้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะ
ที่แรกเขาเฮ็ดเป็นอ่างเป็นบาซีนอัน
ว่าแล้วม
สำหรับมาบัดแล้วมันเป็นขี้เหงื่อเป็น
ันขี้ไข้มันสิบ่
ไข่ขี้ไข่
โอ้
เวลาเฮาบ่
ขี้ตัวนอน
มันอนามัย
อันนั้นแหละ
ตัวหยัง
ยาก
อนามัยยากเฮาก็
อนามัยยากบัดนี้เลยซื้อเป็นทางแบบนี้
ใส่ถังเอา
แล้วก็บัดนี้คันมืดน้ำแล้วก็อนามัยง่ายมีฝาปิดพร้อมแล้วก็ยุงไข่ยุงก็บ่เข้า
โอ้
ทางน้ำมันแหละ
แพ้ทางน้ำเนาะ
ทางน้ำนั่นแหละ
โดย
เมื่อแล้วบัดนี้สมเด็จใส่ทางเพิ่นสิได้หลาย
ที่ว่า
ตอนนี้ทิพย์ก็ได้กลับมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
จัง
กาสิได้สรุปคลิปแล้วก็ปิดคลิปใหม่เนาะเพราะว่าได้ไปถวายเงินเพิ่มมาแต่ว่าก่อนที่จะไปสรุปยอดใหม่ทิพย์อ่านโตที่เพิ่นได้สรุปไปมื้อเช้านี้ให้พี่น้องฟังก่อนเนาะรวมรายรับในงานบุญกฐินทั้งหมดแม่นมีทั้งเงินกีบเงินบาทซึ่งเงินกีบได้อยู่12,200,000กีบแล้วก็เงินบาทหันได้อยู่31,220 บาทเนาะพี่น้องถ้ามาบวกกับยอดที่ได้ไปถวายตื่ม 1,000 บาทนี่ก็จะเป็นอยู่ 32,220 บาทเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือสำหรับยอด บุญกฐินอยู่ที่วัดโนนคูนั่นเองพี่น้อง หรือว่า ถ้ารวมเฉพาะสายของทิพย์ที่ได้ไปโมควัดนี้สรุปมาย่อๆให้พี่น้องได้ฟังนำกันนี่ก็คือประมาณถ้าเป็นเงินบาทนี่รวมทั้งหมดประมาณ 29,610 บาทเนาะกับ 700,000 กีบพี่น้อง แล้วก็นอกจากนี้ก็มีต้น2ต้นรวมกันหันเป็น 1,000 บาท แล้วก็มีผุ่มกฐิน2ผุ่มหัน 630,000 กีบหรือว่าประมาณ969 บาท ถ้ารวมทั้งต้นทั้งเงินกีบเงินบาทใส่กันนี้เฮาได้ถวายวัดไปทั้งหมดประมาณ 32,655 บาทพี่น้อง อันนี้ก็คือสำหรับบุญกฐินบ้านโนนคูเนาะพี่น้อง ซึ่งก็คือบุญกฐินบ้านโนนคูนี่ก็เพิ่นก็ ยาพ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องคันสิเว้าแล้วเพิ่นก็บ่ได้เล่นโซเชียลแหน่ การแพร่พายยายกว้างไปหาญาติพี่น้องก็อาจจะบ่ได้ทั่วถึงปานใดเนาะ แล้วก็ยอดก็สิบ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่ำนี้เพิ่นก็ดีใจหลายแหละพี่น้องที่จะได้มาต่อเส้นทาง และถามว่าที่ทิพย์เอาลงนี่ทางบ้านโนนคูลูกหลานบ่ได้เห็นเนาะ บางทีเพิ่นก็บ่ได้แม่นแบบทุกคนสิมาติดตามคลิปทิพย์ก็อาจจะบ่เห็นข้อมูลนั่นเองพี่น้อง จังใดก็แล้วแต่เนาะ ที่ว่าบุญกฐินนี่ก็ได้ผ่านไปแล้วพี่น้อง และก็สำหรับยอดกฐินเพิ่นก็สิได้นำมาเพื่อสร้างเส้นทางในบ้านจนสำเร็จพุ่นแหละพี่น้อง ก็สิได้ค่อยๆหางบประมาณหารายได้มาต่อเติมจนกว่าจะสำเร็จเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่ายัง อยากร่วมโมทนายังอยากร่วมสร้างเส้นทางกับบ้านโนนคูโดยเฉพาะกะลูกหลานพี่น้องเนาะที่ว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะถ้าอยากช่วยเพิ่นก็สามารถติดต่อมาหาทางทีมงานได้หรือว่าติดต่อมาทางพี่น้องก็ได้เนาะถ้าว่ามีพี่น้องอยู่บ้านโนนคูอยู่แล้วทิพย์ก็ขออนุโมทนาบุญนำพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายๆที่ร่วมทำบุญขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินไหลนองทองไหลมาหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าเด้อพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี